เรามาแกะของ
วันนี้เรามาแกะใช่ไหม
ใช่เราแกะของรถไฟของไฟที่เราซื้อมา นั่นคือ
นั่นคือ
ไข่เด้นเละ
ไข่ไข่เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ ใส่จะไพ่อ่ะ
อ่ะ
มันจะตะเกะได้
อ่ะ ลองดูซิ
เออจะแกะให้ดูนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็นี่ได้
มีอะไรบ้างอะ
รถ
มีกี่คัน
ช้างคัน
สามคันจริงเหรอ
ใช่
สี่คัน
นี่นาย
อ่ามีรถสีฟ้าอีกหนึ่งคัน อืม ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
อ๋อ เราไปซื้อไข่อะไรมาเนี่ย
ไก่เลิศ
อ๋อ ไข่เซอร์ไพรส์ที่มันมีรถอยู่ข้างในใช่ไหม
แต่มันกลายเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้ให้มันกลายเป็นหุ่นยนต์ มันต้องกลายเป็นหุ่นยนต์แต่อันนี้มันกลายเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้
อ๋อ แล้วต้องทำยังไงมันถึงจะเป็นนะลูก
เออต้องหุ่นยนต์หุ่นยนต์ต้องใช้ถ่าน
อ๋อ ตัวนี้มันไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค รีวิวเสร็จยัง
รีวิวยังไม่เสร็จ
อ๋อ
รีวิวอ่ะเขาเขาจะใหญ่ใหญ่
อ๋อ ไข่มันจะฟองใหญ่ๆนะ แล้วมันจะมีรถอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
อืม โอเค อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย